พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เราควรบูชาและสะสม ด้วยหัวใจที่ศรัทธา สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆครูบาอาจารย์ที่เคารพรุทธนะมีเรื่องเล่ารายงานตัวครับ วันนี้เริ่มต้นด้วยนำหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยม A นำมาชั่ง น้ำหนักให้เพื่อนๆพี่ๆดูว่าหนักเท่าไหร่นะครับ องค์นี้หนักที่ 17 กรัมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ เป็นพระที่ ตามแบบตามทรงเรียกว่า หลวงพ่อเงินพิมพ์ A นิยมนะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์แรกที่ไม่มีมือรองนะครับ เป็นพระที่ งดงามมีความสมบูรณ์แบบ มีเนื้อหามวลสารมีพิมพ์ทรงที่ ถูกต้องตามความนิยมมาตรฐานนะครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ส่องนำมาอวดมาอ้างมาเช็คความเก่าไปพร้อมๆกันนะครับ จะยังไม่ได้บอกว่าแท้ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ผมอยากนำมา ให้เพื่อนๆพี่ๆได้พิจารณาอีกองค์หนึ่งเผื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดครูบาอาจารย์ท่านใดที่ท่านมีความรู้ท่านจะได้มาชี้แนะเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าผม ก็ไม่ได้ว่าเป็นเซียนใหญ่เป็นผู้รู้ นะครับ แต่เป็นเพียง ผู้ที่ยังศึกษาอยู่ที่ยัง หาความรู้เกี่ยวกับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ซึ่งพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ในตำนานในตำรานะครับบอกว่า หล่อขึ้นที่บ้านช่างหล่อโดย ผู้ที่ออกแบบคือย่าวัน สุทัศน์นะครับ ซึ่งเป็นการหล่อโดย ช่างที่เป็นผู้หญิงออกแบบปั้นนะครับ แล้วก็หล่อที่โรงหล่อ นะครับ ที่บ้านช่างหล่อนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเป็นเนื้อทองเหลือง เป็นพิมพ์ทรงเหมือนพระสังกัจจายนั่ง ครับ มีการต่อชนวน มีการหล่อเท ด้วย เบ้าดินไทยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่ วันนี้นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆมาส่องถึง2องค์เลยนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดให้กำลังใจในช่องรุทธนะมีเรื่องเล่านะครับซึ่งพระที่ผมนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆส่องอยู่ในขณะนี้คือ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม A นะครับมีมือไม่มีมือรองนะครับเนี่ยดูที่ อันดับแรกนะครับครูบาอาจารย์สอนว่าให้ดูที่ดวงตาดวงตาจะเหมือนกับหมวกแก๊ปนะครับหมวกแก๊ปเพื่อนๆพี่ สังเกตดูเหมือน ปีกหมวกนะครับ เนี่ยดูตรงจุดนี้นะครับค่อยๆดูไปทีละจุดทีละตำแหน่งผมจะเจาะลึกเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆให้เพื่อนๆพี่ๆได้ส่องได้พิจารณาอย่าง ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ โดยไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยนะครับนี่จมูกชมพู่ครับเพื่อนๆพี่ๆปากยิ้มยิ้มนะครับ ปากหลวงพ่อจะยิ้มยิ้มนะครับ เนี่ยดูแต่ละจุดแต่ละตำแหน่งค่อยๆดูนะครับคางเนี่ยเหมือนคางคนเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มีคางนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ใบหูสองข้างเนี่ยเหมือนนำมาแปะไว้นะครับเพื่อนๆพี่นี่ครับ นี่ค่อยๆนะครับค่อยๆพิจารณาองค์นี้หนัก14กรัมครับเอ้ยไม่ใช่17กรัมครับเพื่อนๆพี่ หนัก17กรัมนะครับ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับ ถึงรายละเอียดถึงความงามถึงพิมพ์ทรงนะครับ อยากให้เพื่อนๆพี่ได้พิจารณานะครับว่าหลวงพ่อเงินนะครับเนี่ยดูที่สังกติ อันดับที่2ดูที่สังกตินะครับมันจะเป็น ลาดลงมาแล้วก็มีส่วนโค้งเว้าเข้าหากันนะครับ เส้นสังคติคมๆนะครับเพื่อนๆพี่เส้นผ้าจีวรคมๆนะครับ วิ่งเข้าหาสังคตินะครับนี่ ลักษณะนะครับเข่าลอยๆครับเพื่อนๆพี่เข่าลอยๆเลยนะครับองค์นี้ นี่เป็นองค์ที่สวยงามอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ อยากให้เพื่อนๆพี่ได้พิจารณานะครับเนี่ยฐานไม่หนามากแล้วก็ไม่บางมากครับเพื่อนๆพี่ ฐาน รัตนบัลลังก์นะครับ นี่ ดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะกลมๆให้ดูนะครับ ตรงช่วงต่อมือนะครับเพื่อนๆพี่ครับ มันจะมีร่องแล้วก็มีเส้นขีดเล็กๆตรงระหว่างมือสองข้าง เนี่ยฮะมีเส้นเล็กๆตรงนี้ครับเพื่อนๆพี่ๆครับ นี่จุดนี้นะครับเข้าพิมพ์นะครับ ตรงนี้เนี่ยคือตาพระอินทร์นะครับตาพระอินทร์เพื่อนๆพี่ พิมพ์ที่ไม่มีมือรองนะเพื่อนๆพี่จะมีตาพระอินทร์ตรงนี้นะครับ ทุกองค์เลยนะครับจะต้องมีนะครับแล้วก็มีเส้นน้ำตกตรงนี้นะครับนี่เส้นน้ำตก ตาพระอินทร์แล้วก็มี เส้นน้ำตกเนี่ยดูตรงนี้ครับ เนี่ยไล่พิมพ์ก่อนนะครับเพื่อนๆพี่ก่อนที่เราจะไปดูเนื้อนะครับ ไล่พิมพ์ นะครับไล่พิมพ์ก่อน เห็นไหมครับดูตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ A นะครับไม่มีมือรองนะครับ ไม่มีมือรอง ก็เส้นจีวรตรงนี้จะเป็นเส้นคู่เลยนะครับคู่ขนานเลยนะครับเอามาดูข้างหลัง เนี่ยจุดพิเศษนะที่ ทุกองค์จะต้องมีครับนี่จุดนี้ครับเพื่อนๆพี่นี่ที่ผมวงกลมให้นะครับ นี่เนื้อเกินเนี่ยครับเนี่ยเนื้อเกินนี่เลยครับเพื่อนๆพี่ นี่เราจะสังเกตนะครับเห็นเนื้อเกินนะครับเนื้อเกินตรงนี้นะครับเป็นหลุมลงไปเลย ตรงนี้ครับเป็นรอยขึ้นมาแล้วก็มีหลุมเหมือนหลุมตรงเส้นสังฆเส้นจีวรเนี่ยครับ เนี่ยครับตรงกลมๆตรงนี้นะครับ แล้วสังเกตดูองค์รวมนะครับองค์นี้นะครับดูเพื่อนๆดูนะครับจะมีสาแดงๆขึ้นเป็นธรรมชาตินะครับ ดูใบหูนะครับใบหูนะครับเหมือนใบหูคนทั่วไปเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่ ลองดูนะครับเนี่ยเพื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆมีพระแบบนี้ นะครับดู ร่องรอยนะครับเหมือนเป็นเส้นริ้วๆเหมือนความเก่านะครับหุ่นเทียนที่เก่า แล้วสำลอกมายังไม่ค่อยสะอาดก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับนี่ เนี่ยในหลุมที่ว่าทรายหลุด หลุมเม็ดกรวดเม็ดหินเม็ดทรายครับบางท่านอาจจะเรียกว่าเม็ดแร่นะครับเพื่อนๆพี่ มีครับองค์นี้มีครบนะครับสิ่งที่ทำยากที่สุดคือเม็ดหินเม็ดกรวดเม็ดทรายเนี่ยแหละครับ เนี่ยดูครับเพื่อนๆพี่ดูข้างเห็นไหมดูข้าง เนี่ยดูร่องลึกคางเห็นไหมครับคางลึกเลยนะครับเพื่อนๆพี่มีโหนกแก้มด้วยนะครับมีคางลึกลงไป เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆดูตานี่เป็นเหมือนกับหมวกแก๊ปเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะตาลึกลงไปเลยนะครับ สมบูรณ์แบบครับองค์นี้สมบูรณ์แบบนะครับส่วนแท้ไม่แท้นะเพื่อนๆพี่ลองพิจารณาดูนะครับว่าเก่าขนาดนี้แท้ไหม หรือไม่แท้ไม่แท้ด้วยเหตุใดนะครับ แต่แบบนี้นะครับเป็นพิมพ์ที่ เซียนนิยมนะครับเป็นมาตรฐานนิยมมีครบนะครับนี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับในจุดนี้ก็ครบเห็นไหมครับเนื้อเกินขึ้นมาตรงนี้ครับจะเป็นก้อนๆเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่เห็นไหมฮะนี่เห็นไหมครับเส้นที่วิ่งลง วิ่งไปใต้สังกติครับนี่ เป็นขั้นบันไดครับเพื่อนๆพี่เป็นเหมือนขั้นบันไดเลยนะ เนี่ยดูตรงนี้นะครับ เนี่ยอยากให้เห็นอยากให้พิจารณาความละเอียด ความพิเศษนะครับเพื่อนๆพี่นี่ดูตรงนี้นะครับนี่ สาแดงๆนะครับเพื่อนๆพี่เนี่ยสาแดง เป็นสนิม เรียกสนิมออกไซด์ของโลหะที่เป็นทองเหลืองเป็นทองแดงผสม โลหะหลายอย่างครับแต่หลักๆก็เรียกว่าทองเหลืองนะครับเพื่อนๆพี่ครับไม่ใช่ทองคำนะฮะ นะครับนี่เพื่อนๆพี่ดูสิครับ งดงามนะครับมีความเก่า มีหลุมเล็กๆที่เป็น ก็เรียกหลุมทรายหลุม เม็ดกรวดเม็ดทรายครับที่หลุดไปครับนี่ ให้เพื่อนๆพี่ดูนะครับอันนี้คืออีกองค์หนึ่งนะดูข้างล่างนะครับดู มาจบที่ข้างล่างครับซึ่ง ข้างล่างของพระ หลวงพ่อเงินจะเป็นหลุมๆไปแบบนี้แล้วก็มีช่อชนวน เป็นการหล่อแบบช่อชนวนครับเพื่อนๆพี่นะชนวนก็จะไม่กลมบล็อกเลยนะครับจะเป็น เบี้ยวๆบ้างเป็น แบบไม่กลมเลยนะฮะจะมีลักษณะกลมเหมือนกันแต่ว่าไม่กลมเต็ม 100% ครับเพื่อนๆพี่จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัดแล้วก็มีการแต่งนะครับ เนี่ยนะครับ นี่คือหลุม ของแร่ต่างๆที่หลุดไปนะครับเพื่อนๆพี่นี่ ให้ดูข้างล่างนะครับ ดูวันนี้นำมาดู2องค์เลยนะครับเพื่อนๆพี่ช่วยกันพิจารณาดูอีกองค์หนึ่งครับ นี่องค์นี้ครับได้มาล่าสุดเลยนะครับเพิ่งได้มาล่าสุด นี่องค์นี้นี่ เนื้อเก่ากึกเลยครับเพื่อนๆพี่เก่ากึกจริงๆครับดูดิดูสิครับนี่ ดูที่ดวงตาเนี่ยเป็นหมวกแก๊ปเลยนะครับเนี่ยดู ใบหูนะครับใบหูแปะนะครับเหมือนพระสังกัจจายนะครับ เนี่ยเพื่อนพี่ดูเนี่ยฮะนี่ดูพิจารณานะครับนี่ นะครับพระที่ผ่านการใช้นะครับผ่านการเวลานะครับนี่ จมูกนี่เป็นชมพู่เลยนะครับเพื่อนๆพี่นี่ มีคราบของความเก่าของความเก่า คราบของสนิมต่างๆนะครับผ่านการเวลาเนี่ยเพื่อนๆพี่ดูที่คาง เป็นเหมือนคนนะมีโหนกแก้มด้วยครับเพื่อนๆพี่เนี่ยผมขีดให้เพื่อนๆพี่ดูแบบจุใจเลยนะครับเนี่ยหลวงพ่อเงินครับนี่ดูว่าเข้าพิมพ์ไหมเพื่อนๆพี่ดูว่าเข้าพิมพ์หรือเปล่าครับ หรือไม่เข้าพิมพ์เพราะเหตุใดนะครับหรือว่า ดูใหม่เกินไปก็ ตำหนิติชมกันได้นะครับไม่ว่ากันนะครับ แต่ผมดูว่าเก่านะตรงนี้นะครับเนี่ยพอส่องเจาะไปจะมีเส้นเล็กๆครับวิ่งตรงข้างในตรงร่องมือนะครับเพื่อนๆพี่นี่คืออีกองค์หนึ่งที่ ก็เรียกพิมพ์ ไม่มีมือรองนะครับไม่มีมือรองนั่งเพื่อนๆพี่ดูนะครับนี่ดูตาพระอินทร์ตรงนี้โอ้โหชัดเจนมากครับนี่ชัดเจนชัดเจนครับเพื่อนๆพี่นี่ ชัดเจนนะครับนี่ นี่น้ำตกเส้นน้ำตกซึ่งจะมีกับทุกองค์นะฮะเพื่อนๆพี่นี่ดู นะครับนี่แต่องค์นี้นะครับตรงเส้นริ้วจีวรนะจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ครับเพื่อนๆพี่แต่ว่าความคมขององค์พระเข่าลอยต่างๆนะครับ ฐานก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่อาจจะหล่อไม่ติดมากนะครับแต่ก็ถือว่า ไม่หนาแล้วก็ไม่บางมากครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับนี่ ดูครับนี่งามจริงๆดูข้างหลัง เนี่ยจุดพิเศษสุดนะครับตรงนี้เลยนะครับนี่เพื่อนๆพี่เห็นไหมครับนี่เนื้อเกินตรงนี้ เลยนะครับนี่สุดยอดเลยนะครับ นี่คือเนื้อเกินที่อยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้พิจารณา ได้เห็น ความพิเศษนะครับว่า นี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม นะครับพิมพ์นิยม ไม่มีมือรองเห็นไหมฮะเนี่ยเส้นสังคติโค้งๆเห็นไหมครับเห็นมันโค้งเว้าเข้าเห็นไหมฮะนี่ชัดเจนเลยครับเพื่อนๆพี่นี่ดูตรงนี้นะครับ อยากให้เพื่อนๆพี่ได้พิจารณา อย่างละเอียดเจาะลึก นะครับส่วนความแท้ไม่แท้นั้นเพื่อนๆพิจารณาแล้วก็สามารถ วิพากษ์และวิจารณ์ได้เลยครับส่วนผมนะครับก็นำมาเสนอให้เพื่อนๆพี่ได้ส่องได้พิจารณานะครับนี่ จะมี เป็นพระ เบ้าประกบเห็นไหมครับเห็นเส้น ที่เรียกว่าเส้นเบ้าเส้นประกบครับประกบพิมพ์เห็นไหมฮะเนี่ยเพื่อนๆพี่เห็นไหม มีเส้นนะครับมีเส้นประกบพิมพ์เนี่ยอยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้พิจารณาอย่างละเอียดอย่างถี่ถ้วน ไม่ให้ขาดตกบกพร่องครับเนี่ยดูนี่ดูฝั่งนี้นะครับ นี่เนื้อเกินเพื่อนๆพี่เห็นไหมครับเนี่ยเนื้อเกินแล้วก็มีเส้นวิ่งเข้าไปเส้นวิ่งเป็นขั้นบันไดเข้าไปนะครับ พิมพ์ทรงอาจจะ ติดบ้างไม่ติดบ้างแต่ก็มีติดเกือบทุกจุดนะครับเพื่อนๆพี่ๆพระที่มีสนิมสาแดงๆแบบนี้นะครับเป็นพระที่ดูเก่านะครับเพื่อนๆพี่เนี่ยดูใบหูดูคางดูปากจมูกนะครับจมูกอาจจะบี้ๆไปหน่อยครับพระถูกผ่านการใช้ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยใบหูเนี่ยเหมือนกับใบหูคนนะครับเพื่อนๆพี่ ลองพิจารณาดูนะครับนี่ดูข้างล่างเนี่ยองค์นี้ชัดเจนนะครับเห็นไหมครับสาสนิมแดง ที่ขึ้นมานะครับ แล้วก็คราบ ความเก่านะครับของดินเบ้าที่ติดอยู่นะครับ เนี่ยอยากให้เพื่อนๆได้พิจารณาเห็นไหมฮะเนี่ยคราบเบ้าเก่าๆดำๆที่ติด เป็นกังลงไปเลยนะครับเนี่ย ดูข้างนะดูซ้ายดูขวา นี่ดูนะครับนี่ สุดยอดครับสวยงามจริงๆครับเพื่อนๆพี่นี่ ดูข้างนี้ครับนี่ ใบหูนี่เหมือนแปะเอาไว้เลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้พิจารณานะครับอยากให้มีความรู้แล้วก็ วิเคราะห์วินิจฉัยได้นะครับว่าเป็นพระเก่าหรือไม่เก่านะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เม็ด ร่องเม็ดหินเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ครับแล้วก็ มีอยู่ในพระหล่อที่เรียกว่าพระหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เนี่ยอยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้พิจารณาอย่างละเอียดอย่างถี่ถ้วนนะครับ ลองดูนะครับลองดูเพื่อนๆพี่ๆลองพิจารณาดูนะครับองค์นี้สวยงาม อีกองค์หนึ่งนะครับ ฝากไว้ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ส่องได้พิจารณานะครับในช่องรุทธนะมีเรื่องเล่าก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับองค์นี้ช่างนำมาชั่งนะครับ ชั่งได้น้ำหนักเท่าไหร่เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับดูนะครับเดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันนะครับ ลุ้นด้วยกันว่าหนักเท่าไหร่ครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเดี๋ยวลองชั่งเลยนะครับเดี๋ยวชั่งดูนะ ว่าหนักเท่าไหร่ ปึ๊กเข้าไป18 กรัมครับเพื่อนๆพี่ๆตามมาตรฐานเลยนะครับ สนับสนุนรายการโดยสลานัว แซบแน่นอน